ก็ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่การนมัสการพระเจ้านะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันแห่งความชื่นชมยินดีครับเป็นปีใหม่ไทยแล้วก็ เป็นวันแห่งความชื่นชมยินดีครั้งที่เราจะได้นมัสการและสรรเสริญพระองค์ วันนี้ก็เป็นวันทางปาล์มหรือว่าอาทิตย์ ซันเดย์นะครับ ทางปาล์มหรือ อะไรที่เกี่ยวกับทางมะพร้าวเป็นสัญลักษณ์ของประเทศอิสราเอล การโบกหรือการชูทางปาล์มนะครับ หรือ ทางอินทผลัมเนี่ยเป็นการต้อนรับ ผู้ที่จะเสด็จมาเป็นพระเมสสิยาของชาวอิสราเอลวันนี้ก็เป็นวันแห่งความชื่นชมยินดี ที่เราทั้งหลายจะได้เฉลิมฉลองเนื่องในอาทิตย์ทางปาล์มนะที่เราจะสรรเสริญพระเจ้าและยกชูพระนามของพระองค์เพราะว่าองค์พระเยซูคริสต์ เข้ามาในชีวิตของเรา ยกโทษบาปผิดให้กับเรา เราไม่ต้องแบกรับบาปกรรมเป็นกรรมดังนั้นเราก็เลยชื่นชมยินดีเราไม่ต้องทนทุกข์ไม่ต้องถูกรังควานอยู่ด้วยอำนาจมืดของมารต่างๆก็ก่อนที่เราจะเข้านมัสการให้เราที่จะสรรเสริญพระเจ้าด้วยกัน ให้เราที่จะอธิษฐานด้วยกันนะครับสาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาขอพระคุณพระองค์ เวลานี้ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายได้เข้ามาในพระนิเวศของพระองค์ และได้ระลึกถึงพระคุณของพระองค์ที่พระองค์ได้เข้ามาในโลกนี้ เพื่อที่จะประทานความชื่นชมยินดีประทานความชื่นใจประทานความรอดให้กับเราทั้งหลายเราจึงสรรเสริญพระนามของพระองค์และมีความยินดีที่จะได้ยกย่องพระนามของพระองค์และเทิดทูนพระนามของพระองค์ในวันนี้และขอบพระคุณพระองค์สำหรับชีวิตของพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงเข้ามาในชีวิตของเราทั้งหลาย และประทานชัยชนะเหนือความบาปความตายแก่ชีวิตของเราเราจึงสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ และอธิษฐานตามแบบอย่างที่พระเยซูทรงตรัสสอนว่า ข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลายผู้ทรงสถิตในสวรรค์ ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะ ขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ ขอให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์ในสวรรค์เป็นอย่างไรก็ให้เป็นไปอย่างนั้นในแผ่นดินโลก ขอทรงโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในการวันนี้ ขอทรงโปรดยกบาปผิดของข้าพระองค์เหมือนข้าพระองค์ยกโทษผู้ที่ทำผิดต่อข้าพระองค์นั้น และขออย่านำข้าพระองค์เข้าไปในการทดลองแต่ขอให้พ้นจากซึ่งชั่วร้ายเหตุว่าราชาอำนาจฤทธิเดชและพระสิริเป็นของพระองค์สืบๆไปเป็นนิจอาเมนขอเชิญที่ประชุมยืนขึ้นครับเราจะประกาศหลักข้อเชื่อของอัครธรรมทูตด้วยกัน ข้าพเจ้าเชื่อวางใจในพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงฤทธิ์ที่สุดผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และโลกข้าพเจ้าเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์พระบุตรองค์เดียวของพระบิดา ทรงปฏิสนธิโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ทรงกำเนิดจากมารีสาวพรหมจารี ทรงทนทุกข์ทรมานในสมัยที่ปอนติอัสปิลาตปกครอง ทรงถูกตรึงที่กางเขนแล้วมรณา ทรงถูกบรรจุไว้ในอุโมงค์ เสด็จลงสู่แดนมรณา ในวันที่สามทรงเป็นขึ้นมาจากความตาย พระองค์เสด็จขึ้นสวรรค์ประทับณเบื้องขวาของพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ที่สุด จากที่นั่นพระองค์จะเสด็จมาพิพากษาคนเป็นและคนตาย ข้าพเจ้าเชื่อวางใจในพระวิญญาณบริสุทธิ์ และเชื่อมั่นในสากลคริสตจักรบริสุทธิ์ ในการร่วมสมานฉันท์ระหว่างธรรมิกชน การอภัยโทษบาป การที่ตายคืนชีพ และทรงคุณชีพนิรันดร์ อาเมน
เราจะถวายบทเพลงได้ล้างด้วยพระโลหิต ให้เราสรรเสริญและยกย่องพระนามของพระเจ้าด้วยความชื่นชมยินดี
จิตวิญญาณของท่านพระเยซูล้างแล้วหรือ คือได้ล้างด้วยโลหิตพระเยซู เดี๋ยวนี้ท่านวางใจในองค์พระเยซูหรือ คือได้ล้างด้วยโลหิตพระเยซู พระเยซู มีอำนาจล้างความบาปออกจากใจให้สะอาด จิตวิญญาณท่านขาวสะอาดเหมือนสำลีหรือท่านได้ล้างในโลหิตนั้นหรือเปล่า ท่านเดินเคียงข้างพระเยซูทุกวันแล้วหรือ คือได้ล้างด้วยโลหิตพระเยซู ท่านสนิทกับพระเยซูทุกเวลาหรือ คือได้ล้างด้วยโลหิตพระเยซู พระเยซู มีอำนาจล้างความบาปออกจากใจให้สะอาด จิตวิญญาณท่านขาวสะอาดเหมือนสำลีหรือ ท่านได้ล้างด้วยโลหิตนั้นหรือเปล่า ใจท่านบริสุทธิ์เมื่อพระองค์กลับมาหรือ คือได้ล้างด้วยโลหิตพระเยซู จิตวิญญาณท่านตรงเข้าไปสวรรค์แล้วหรือ คือได้ล้างด้วยโลหิตพระเยซู พระเยซู มีอำนาจล้างความบาปออกจากใจให้สะอาด จิตวิญญาณท่านขาวสะอาดเหมือนสำลี หรือท่านได้ล้างด้วยโลหิตนั้นหรือเปล่า พระเยซู มีอำนาจ ล้างความบาปออกจากใจให้สะอาด จิตวิญญาณท่านขาวสะอาดเหมือนสำลีหรือท่านได้ล้างด้วยโลหิตนั้นหรือเปล่า
ขอบคุณพระเจ้านะครับขอเชิญที่ประชุมนั่งลงนะครับเราจะอ่านพระธรรมสลับด้วยกัน อยู่ในมัทธิวบทที่ 21 ข้อที่ 1 ถึง 9 นะครับโดยที่ข้าพเจ้าจะอ่านก่อนนะครับ เมื่อพระเยซูเสด็จมาใกล้กรุงเยรูซาเล็มกับบรรดาสาวกถึงหมู่บ้านเบธฟายีเชิงเขามะกอกเทศพระองค์ทรงใช้สาวกสองคน
มีรับสั่งว่าจงเข้าไปในหมู่บ้านที่อยู่ตรงหน้า แล้วจะพบแม่ลาตัวหนึ่งผูกอยู่กับลูกของมัน จงแก้และจูงมาให้เรา
ถ้ามีใครพูดอะไรท่านทั้งสองจงบอกว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าของพวกท่านมีพระประสงค์แล้วเขาจะปล่อยให้มาทันที
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพื่อจะให้เป็นไปตามพระวจนะที่ตรัสผ่านทางผู้เผยพระวจนะว่า
จงบอกชาวซีโยนว่านี่แน่กษัตริย์ของท่านกำลังเสด็จมา ด้วยความสุภาพอ่อนโยนพระองค์ทรงลาทรงลูกลา
สาวกทั้งสองคนนั้นก็ไปทำตามที่พระเยซูตรัสสั่ง
จึงจูงแม่ลากับลูกของมันมาแล้วเอาเสื้อผ้าของตนปูบนหลังลาและพระองค์ก็ทรงลานั้น
ฝูงชนจำนวนมากเอาเสื้อผ้าของตนปูตามถนนหนทาง บางคนก็ตัดกิ่งไม้มาปูตามถนน
ฝูงชนที่เดินตามข้างหน้าพระองค์กับพวกที่ตามมาข้างหลังก็โห่ร้องว่าโฮสนา แก่บุตรของดาวิดขอให้ท่านผู้เสด็จมาในพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าทรงพระเจริญโฮสนา ในที่สูงสุด ขอเชิญที่ประชุมยืนขึ้นครับเราจะโฮสนาแด่ในที่สูงสุดนะครับ ธิดาแห่งซีโยนเอ๋ยจงร่าเริง อย่างยิ่งเถิดโอ้บุตรีแห่งเยรูซาเล็มเอ๋ยจงโห่ร้องนี่แน่กษัตริย์ของเธอเสด็จมาหาเธอทรงความยุติธรรมความรอดพระองค์ทรงความสุภาพ
มีเสียงร้องก้องมาจากสวรรค์ มีเสียงร้องก้องไปทั่วใต้ฟ้า มีเสียงร้องก้องมาจากแผ่นดิน
พี่น้องสามารถเต้น
ร้องโฮ
เกียรติ
ซานา มีเสียงร้องยกย่องนามพระเจ้า มีเสียงร้องสรรเสริญพระเจ้า
มีเสียงร้องไม่มีวันหยุดพัก ร้องโฮซานา โฮซานา แด่พระเจ้าสูงสุด โฮซานา แด่องค์จอมราชา มีเสียงร้องก้องมาจากสวรรค์ มีเสียงร้องก้องไปทั่วใต้ฟ้า มีเสียงร้องก้องมาจากแผ่นดิน ร้องโฮซานา มีเสียงร้องยกย่องนามพระเจ้า มีเสียงร้องสรรเสริญพระเจ้า มีเสียงร้องไม่มีวันหยุดพัก ร้องโฮซานา โฮซานา แด่พระเจ้าสูงสุด โฮซานา แด่องค์จอมราชา โฮซานา แด่พระเจ้าสูงสุด โฮซานา แด่องค์จอมราชา โฮซานาฮาเลลูยาโฮซานาฮาเลลูยาโฮซานาแด่จอมราชา โฮซานาฮาเลลูยาโฮซานาฮาเลลูยาโฮซานาแด่จอมราชา โฮซานา แด่พระเจ้าสูงสุด โฮซานา แด่องค์จอมราชา โฮซานา แด่พระเจ้าสูงสุด โฮซานา แด่องค์จอมราชา
โฮสานาแด่องค์จอมราชาองค์พระเยซูคริสต์พระเจ้าของเราเราสรรเสริญพระองค์ ขอเชิญพระองค์เสด็จมาในชีวิตของเรา ที่ประชุมสามารถเต้นโลดและเต้นรำเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าสูงสุดพระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้า สวรรค์และแผ่นดินโลกเราสรรเสริญพระนามของพระองค์ด้วยกัน
ชีวิตเราพระเจ้าทรงสร้างเป็นหนทางให้ไปสู่สวรรค์ หวังพระรุ่นพระคุณพระธรรมสมควรเราท่านสรรเสริญโมทนาพระบิดาพระบุตราพระวิญญาณอันเลิศล้ำวอนพระองค์ที่ทรงบันดาลให้เป็นประจำชื่นชมในฤทธิเดชาในพระนามพระเยซูทรงเอ็นดู ชาวประชา ความบาปที่เราเคยทำเป็นประจำพระองค์ทรงไ
แม้สิมีมนทินภัยดูหมิ่นก็ช่างไป พระองค์ทรงใช้อภัยพวกเรา ความซึมเศร้าพวกเราหายไป จะมีใครที่ไหนกันเล่า นำพวกเราด้วยประชาให้เราพ้น ด้วยความดีไม่มีสักคนที่จะช่วยตนให้หลุดพ้นจากความตาย ไม่มีวันจะหลุดหายจากความตายไปได้เลย พระเยซูเป็นผู้ชดเชยดังคำพร่ำเอ่ยไม่เคยลืมเลยพวกเรา ในพระนามพระเยซูทรงเอ็นดูชาวประชา ความบาปที่เราเคยทำเป็นประจำพระองค์ทรงไถ่ แม้สิมีมลทินใครดูหมิ่นก็ช่างไป พระองค์ทรงใช้อภัยพวกเรา ความซึมเศร้าพวกเราหายไป ชีวิตเราพระเจ้าทรงสร้าง เป็นหนทางให้ไปสู่สวรรค์ ความการุณพระคุณพระธรรมสมควรเราท่านสรรเสริญโมทนาพระบิดาพระบุตราพระวิญญาณอันเลิศล้ำ เพราะพระองค์ที่ทรงบันดาลให้เป็นประจำชื่นชาในฤทธิเดชา ในพระนามพระเยซูทรงเอ็นดูชาวประชา ความบาปที่เราเคยทำเป็นประจำพระองค์ทรงไถ่ แม้สิมีมนทินใครดูหมิ่นก็ช่างไป พระองค์ทรงใช้อภัยพวกเรา ความซึมเศร้าพวกเราหายไป จะมีใครที่ไหนกันเล่า นำพวกเราด้วยประชาให้เราพ้น ด้วยความดีไม่มีสักคนที่จะช่วยตนให้หลุดพ้นจากความตาย ไม่มีวันจะหลุดหายจากความตายไปได้เลย พระเยซูเป็นผู้ชดเชยดังคำพร่ำเอ่ยไม่เคยลืมเลยพวกเรา ในพระนามพระเยซูทรงเอ็นดูชาวประชา ความบาปที่เราเคยทำเป็นประจำพระองค์ทรงไถ่ แม้สิมีมนทินใครดูหมิ่นก็ช่างไป พระองค์ทรงใช้อภัยพวกเรา ความซึมเศร้าพวกเราหายไป พระเยซูทรงเอ็นดูชาวประชา ความบาปที่เราเค กรรมเป็นประจำพระองค์ทรงไถ่ แม้ที่มีมลทินใครดูหมิ่นก็ช่างใครพระองค์ทรงใจอภัยพวกเราความซึมเศร้าพวกเราหายไป
ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าใช่ไหมความซึมเศร้าของเราหายไป เมื่อองค์พระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิตของเรา เราจึงสรรเสริญพระองค์พระองค์เป็นที่พึ่งหนึ่งเดียวในชีวิตของเราที่เราจะสรรเสริญ เมื่อเราทุกข์ใจหรือท้อใจ เมื่อเราอ่อนแอหรืออ่อนกำลังเรารู้ว่าเรามีที่พึ่งหนึ่งเดียวคือองค์พระเยซู พระองค์ทรงอยู่กับเราทุกช่วงเวลาในชีวิต
ทุกช่วงเวลาที่ผ่านมานั้น มีทั้งสุขมีทั้งเจ็บปวดใจ แม้ช่วงเวลามีค่าแค่ไหน มันต้องผ่านมันต้องจบสักวัน สิ่งเดียวที่ฉันมั่นใจ คือความรักของพระองค์ ที่ทรงประคองให้ฉันยืนมั่นคงช่วงเวลาที่ฉันเดินทางได้พบความสุขและทุกข์มากมายและฉันก็ได้เข้าใจว่ามันไม่มีอะไรยั่งยืนแต่สิ่งเดียวที่ฉันยังคงยึดไว้คือรักพระเจ้ายิ่งใหญ่ ทุกช่วงเวลาที่ฉันก้าวไป มีรักพระองค์นำทาง
สรรเสริญพระองค์
แม้ช่วงเวลาลำบากแค่ไหน ยังไม่ปล่อย ยังยึดมั่นทุกครั้ง พระเจ้าผู้เดียวที่เป็นความหวัง ในพระหัตถ์ของพระองค์คือหนทาง สิ่งเดียวที่ฉันมั่นใจ คือความรักของพระองค์ ที่ทรงประคองให้ฉันยืนมั่นคง ช่วงเวลาที่ฉันเดินทางได้พบความสุขและทุกข์มากมายและฉันก็ได้เข้าใจว่ามันไม่มีอะไรยั่งยืนแต
สิ่งเดียวที่ฉันยังคงยึดไว้คือรักพระเจ้ายิ่งใหญ่ ทุกช่วงเวลาที่ฉันก้าวไป มีรักพระองค์นำทาง ทุกช่วงเวลาที่ผ่านมานั้น มีทั้งสุขมีทั้งเจ็บปวดใจ แม้ช่วงเวลามีค่าแค่ไหน มันต้องผ่านมันต้องจบสักวัน สิ่งเดียวที่ฉันมั่นใจคือความรักของพระองค์ ที่ทรงประคองให้ฉันยืนมั่นคงช่วงเวลาที่ฉันเดินทางได้พบความสุขและทุกข์มากมายและฉันก็ได้เข้าใจว่ามันไม่มีอะไรยั่งยืนแต่สิ่งเดียวที่ฉันยังคงยึดไว้คือรักพระเจ้ายิ่งใหญ่ ทุกช่วงเวลาที่ฉันก้าวไป มีรักพระองค์นำทาง
แม้ช่วงเวลาลำบากแค่ไหนก็เราที่จะพึ่งพาพระองค์ พระเจ้านำทาง
แม้ช่วงเวลาลำบากแค่ไหน ยังไม่ปล่อย ยังยึดมั่น ทุกครั้ง พระเจ้าผู้เดียวที่เป็นความหวัง ในพระหัตถ์ของพระองค์คือหนทางสิ่งเดียวที่ฉันมั่นใจ คือความรักของพระองค์ที่ทรงประคองให้ฉันยืนมั่นคงช่วงเวลาที่ฉันเดินทางได้พบความสุขและทุกข์มากมายและฉันก็ได้เข้าใจว่ามันไม่มีอะไรยั่งยืนแต่สิ่งเดียวที่ฉันยังคงยึดไว้คือรักพระเจ้ายิ่งใหญ่ ทุกช่วงเวลาที่ฉันก้าวไป มีรักพระองค์นำทางเวลาที่ฉันเดินทางได้พบความสุขและทุกข์มากม ยและฉันก็ได้เข้าใจว่ามันไม่มีอะไรยั่งยืนแต่สิ่งเดียวที่ฉันยังคงยึดไว้คือรักพระเจ้ายิ่งใหญ่ ทุกช่วงเวลาที่ฉันก้าวไป มีรักพระองค์นำช่วงเวลาที่ฉันเดินทางได้พบความสุขและทุกข์มากมายและฉันก็ได้เข้าใจว่ามันไม่มีอะไรยั่งยืนแต่สิ่งเดียวที่ฉันยังคงยึดไว้คือรักพระเจ้ายิ่งใหญ่ ทุกช่วงเวลาที่ฉันก้าวไป มีรักพระองค์นำทาง
ช่วงเวลา
ทุกช่วงเวลาที่ฉันก้าวไป มีรักพระองค์นำทาง
ฮาเลลูยาสรรเสริญพระองค์ใช่พระองค์ทุกช่วงเวลาที่เราเดินเข้าไป ให้เรามั่นใจได้รู้ว่ามีพระองค์องค์พระเยซูคริสต์ทรงนำทางชีวิตของเรา เราจึงสรรเสริญและนมัสการพระองค์แต่เพียงผู้เดียว และก็เป็นเวลาที่ดีที่เราจะได้ฟังพระวจนะของพระองค์ผ่านทางผู้รับใช้ของพระองค์เราจึงอธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอเชิญอาจารย์ผู้เทศนา